เจ้าสิงโต2ตัวรวมร่างเป็นหมีกริซลี่ล่าเจ้าหมูป่า สิงโตกระโดดหมูป่าบอส <laughs> ฉลามกระโดดขย่ำมนุษย์อย่า ลากมากิน เอาล่ะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนายอาตี๋ปะไปนะครับกับเกม Merge and Hunt ผสมรวมร่างสัตว์ป่าและออกล่านั่นเองนะครับผมแม่สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่เราจะได้รวมร่างเหล่าสัตว์ป่าผู้ล่าแสนดุร้ายเราจะต้องเปลี่ยนสายพันธุ์พวกสัตว์ต่างๆให้กลายเป็นผู้ล่าที่โหดที่สุดเดี๋ยวมาดูกันว่าการรวมร่างของเรานั้นจะกลายเป็นตัวอะไรกันบ้างนะทุกคนนี่เริ่มมานะครับสุนัขจิ้งจอกนำมารวมร่างวิกลายเป็นจิ้งจอกดำมีแมปการล่าตรงนี้กันด้วยวิเริ่มมานะครับผมเป็นการล่าเจ้าหมูป่าเราจะกระโดดกระโจนใส่กัดมันโอ้ย ได้เนื้อ180เอาละเอาเนื้อนี่ใช้ในการ เรียกพรรคพวกคราวนี้ มาเจ้าหมูป่ากระโดดกัดเฮ้ยจะ ตัวติดโอ้ย อย่าหนีอย่าหนีกระโดดตัวที่สอง ยังไม่สิ้นฤทธิ์กระโดดกัดคอมัน โอ้โหเป็นกระจุกเดี๋ยวเราก็ทำการเปลี่ยนร่างเจ้าจิ้งจอกดำให้กลายเป็น วิเหมือนจะเป็นหมาป่าครับผมแม่หรือว่าตอนแรกนี่ก็เป็นหมาป่าอยู่แล้วนะไม่รู้เหมือนกันเอาละหมาป่าสัก2ตัวดูเหมือนจะมีการปลดล็อกไข่ตัวใหม่กันด้วยนะทุกคน เจ้ากวางตัวนี้ กระโดดออกล่า งาบโอ้โหติดตูดนะผม นี่ต้องเล็งให้ดีกระโดดกัดคอมัน <laughs> แม่เล็งคอแต่ว่าโดนตูด ได้ไข่ครับผมเฮ้ยนี่มันกล่องอะไรเอ่ยขอเปิดดูหน่อยนะเปิดกล่องเฮ้ยเอ้าได้เป็นเพชรตอนนี้เดี๋ยวเราก็รวมร่างเจ้าหมาป่าสีเทา วิได้เป็นหมาป่าสีน้ำตาลสามารถ double 2ตัวกันได้ด้วยนะเปิดไข่ครับผม2นาทีเอาละไข่ฟองนี้ได้เป็น เฮ้ย20เพชรใช้เพชรในการเพิ่ม skill ดูสิโอกาส critical 15% นี่กดเข้าไปอีกอุ้ยบวกเนื้อ10มีหมูป่าให้ล่า2ตัว มาเปิดฉากมัน งาตายไปหนึ่ง หมาป่าสีน้ำตาลกระโดดกัดตูดมันครับผมโอ้โห ตอนนี้ก็ หมาป่าสีน้ำตาลรวมร่าง เป็นหมาป่าขาวเริ่มจะเบื่อเจ้าพวกหมาป่าแล้วนะหมาป่าขาวรวมกัน เฮ้ยกลายเป็นเสือดาวครับผมตอนนี้ก็ทำการเปิดช่องด้านหลังแล้วก็เปิดรับเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งเปิดกล่องเฮ้ยโอ้ยสิงโต ได้สิงโตมาด้วย ลุย ด่านที่มีบอสคราวนี้เราจะแบบว่าล่าเจ้าหมูป่า สิงโตกระโดดหมูป่าบอส ทีเดียวนี่ยับมาด่านถัดไปคราวนี้เจ้าสิงโต ล่า2ตัวได้หรือเปล่าอุ้ยได้ตัวเดียว นี่ต่อไปเจ้าเสือดาว ถึงเวลาขย่ำกระโดดกัด กระชากแอนหน้ากันเลยทีเดียวอุ้ยตอนนี้เดินทางมาที่ด่านทะเลทรายเดี๋ยวเราก็ทำการรวมร่างเจ้าเสือดาวกลายเป็น เสือดาวสีดำโอ้โหอย่างเท่เปิดช่องใหม่เดี๋ยวตอนนี้ทำการฟักไข่15นาทีกันก่อนฟักไข่เลยเพื่อนไข่สีเงิน ได้เป็น ว้าวเกรวูฟคราวนี้เราจะลองแบบว่ากระโดดพาดดูซิจะเป็นยังไงเอ่ยฮึชึบเจ้าสิงโต โอ้ยตายกระเด้ง นอนเป็นศพมาขอกระโดดกัดมันก่อนงับ นี่เกาะติดแล้วก็เสือดาวสีดำล่าหมูป่าครับผม นี่แล้วก็เจ้าตัวนี้ เฮ้ยกระโดดดักหน้า อาโจ critical ซะด้วยเฮ้ยนี่มันเจ้าฉลามโอ้ฉลามกระโดดขย่ำมนุษย์อย่า ลากมากินโอ้โห ตอนนี้ก็เจ้าเสือดาวสีดำรวมกัน เป็นเสือคูก้า โอ้โหตัวอย่างอ้วนตอนนี้เดี๋ยวเราก็ทำการเรียกตัวใหม่ๆตอนนี้ฟรึบ ฟรึบ นี่ ปราบได้เจ้าเสือดาวสีดำมาอีกหนึ่งโอ้โห เลือดเยอะๆทั้งนั้นเราจะต้องขยี้ซะก่อนตัวหนึ่งนาบตายครับผมตัวกลางคูก้ากระโดดกัด แล้วก็ตัวนี้ ดักหน้ามันเล็กน้อยได้ไหมประมาณตรงนี้โอ้ย แม่พุ่งเข้าตูดมันเลย คราวนี้วิลุยเจ้าบอสหมูป่าครับผม เจ้าบอสเลือด100ต้องเจอเจ้าสิงโตคูก้ากระโดดกัดตรงกลางหลัง critical วิกัดติดได้ไข่เจ้าเสือดาว <laughs> นี่อะไรเอ่ยมีภารกิจวิ สำเร็จภารกิจแล้วก็เหมือนจะได้ไข่ด้วยนะมีไข่ให้รอฟัก2นาทีรอไปก่อนแล้วกันเข้าสู่ทุ่งหิมะ เจ้าสิงโตต้องล่าหมูป่าเหมือนเดิม นี่นอนกอดกันสบายครับผม <laughs> กระโดดพุ่งเข้า ดีพุ่งเข้าตูดโอ้ยกระโดดอุ้ยพุ่งเกินเจ้าเสือดำต้องสังหารเจ้ากวางครับผมพวกเสือนี่ชอบกัดแบบ critical ล่ามันนะผม เกาะติดเริ่มจะเชื่องช้าลง กระโดดนี้สังหารเป็นการรวมกลุ่มล่าเหยื่อที่โหดจริงๆเปิดกล่อง หมาป่าสีเทามาอีกแล้วตัวหนึ่งตอนนี้ได้เวลาฟักไข่ ได้เป็น เฮ้ยจิ้งจอกดำโอ้ยเลยยังเหลือไข่อีก3ประเภทครับผมไข่เสือดาวก่อนละกันนะเปิดไข่เสือดาวว้าวก็ต้องเป็นตระกูลเสือสิเพื่อน30เพชร ต่อไปไข่1ชั่วโมงวิ่ไข่ทองคำเปิดไข่ทองคำวิ่มีแบบตัวโหดๆโอ้ยได้สิงโตอีกหนึ่งนำเจ้า คูก้า2ตัวรวมกัน คูก้าขาวหรือเปล่าเจ้าคูก้า2ตัวนี้ก็รวมกันต่อครับผม Black Panther เอาสิงโตเข้ามาด้วยแล้วก็ลุย มาเจ้าสิงโต ขย่ำเจ้าหมูป่าเฮ้ยงับBlack Panther สังหารเจ้านี่ด้วย จากนั้นอุ้ยขนาดหมาป่าขาวนี่ยังล่าเจ้ากวางได้เลือด150 แม่สุดยอดเกินไปแล้วนะเจ้า Black Panther 2ตัวรวมกัน เป็น tiger เจ้าเสือเอาละนายก็ล่าตัวที่อยู่ใกล้ก่อนละกันเจ้าสิงโต มาส่วนเจ้าเสือ อยากเห็นว่ากระโดดได้ไกลขนาดไหน ว้าว โอ้ยกระเด้งนี่สังหารตัวนี้ก่อนเลือดมันน้อยนี่แล้วก็เจ้าสิงโตปิดฉากเจ้าตัวนี้ได้ไหมนะ กระโดดเลยหน้ามานิดหนึ่ง นี่ แม่กระเด้งตกเอาแบบนี้ดีกว่าชัวร์ๆงาบเอามือตะปบด้วยนะเจ้าเสือ2ตัวรวมกัน White Tiger เจ้าเสือขาวรวมกัน หุย Dark Tiger โอเคตอนนี้ นี่เหยื่อของเราก็ยังแบบว่าล่าอยู่ง่ายๆคราวนี้เจ้าเสือดำกระโดดกลางหลัง แล้วก็เจ้านี่ลดเลือดไปได้นิดหนึ่ง ฉกหัวมันโอ้ย ล่าจากด้านข้างนี่แหละโคตรง่าย ตายซะได้ไข่เสือมาอีกหนึ่งเอาละตอนนี้เจ้าเสือดำวาบเป็นเจ้าไรออน แล้วก็ถึงเวลาของเจ้าสิงโต2ตัวรวมร่างเป็นหมีกริซลี่ด่านบอสพอดีเลยนะเจ้าหมีกับการล่าเจ้ากวางขาวกระโดด ทีเดียวดับดิ้นเฮ้ยโจ กัดสีข้างเจ้าหมีกริซลี่2ตัวรวมกัน เป็นหมีดำเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับในเกมนี้ก็เรียกได้ว่าได้เห็นแม่การล่าที่ หลากหลายพอสมควรกันเลยทีเดียวสนุกสนานเพลิดเพลินกับ สัตว์ป่าแต่ละตัวสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมยังไงก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้กันด้วยคนละนิดคนละหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่อาตีหาเกมสนุกๆมาแนะนำกันต่อคราวหน้ากันด้วยนะสำหรับในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนยังไงก็ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ